ชีตา ใช้งานติ๊กเกอร์บ้าง <laughs> นู่นตรวจหนังแหล่อยู่ตรวจตรวจ ตรวจหนังจมล้าน หนังแหล่หนังลุนนู่นนะ <laughs> พี่เล็กว่าตรวจตรวจหนังจมเล่นล้านหนังลุนนู่นนู่นหนังนู่นแหล่ปากเที่ยงกันดิก็ <laughs> ปากเที่ยงปากเที่ยง <laughs> เออ ปากเที่ยงปากเที่ยง รุดเทียบไหม ไม่ไม่ต้องกดมันมากเลยไม่แรงดันมันมากมันเลยรุดเลยไม่ต้องไปแบบว่าไม่ต้องไปบีบัวมันเออไม่ต้องบีบัวมัน ปล่อยมันอันเฉยๆเออแบบนั้นเลย ไม่ต้องไปบีบมันแรงดันมันเยอะเลยมันเลยรุด